เอกช่องเจ็ดหวานมากจนเพื่อนแซวแบบนี้คงเรียกว่าเปิดตัวกันแล้วล่ะค่ะสำหรับคู่น่ารักของนางเอกช่องเจ็ดคุณมะเหมี่ยวพรชดากับแฟนหนุ่ม ว่าล่าสุดอินสตาแกรมของฝ่ายชายแฟนหนุ่มหนุ่มจอมสรุตสุวรรณภักดีลงคลิปหวานน่ารักกับความสัมพันธ์ที่ชัดเจนของทั้งคู่ก่อนหน้านั้นก็ได้มีการลงภาพคู่กันไปแล้วครั้งหนึ่งและหลังจากนั้นก็ลงคลิปสุดน่ารักออกไปทำเอาเพื่อนในวงการเอกร่วมช่องอย่างชิงชิงคาริษฐาก็อดที่จะแวะเข้ามาแซวไม่ได้เข้ามาคอมเมนต์แซวไปว่าแวะมาแซวพร้อมกับติดแท็กไปหานางเอกสาวมะเหมี่ยวพรชดาอีกด้วยล่ะค่ะรวมถึง เอฟ ซี แฟนคลับที่ติดตามอินสตาแกรมต่างเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าน่ารักน่ารักหวานจังเลยค่ะน่ารักมากๆค่ะหวานหวานอ่ะต่างบอกว่าหวานไปซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆกับความ in love ของนางเอกสาวมะเหมี่ยวพรชดากับแฟนหนุ่มถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้นะคะขอบคุณทุกการรับชมค่ะ